ขอกล้องนี้ด้วยนะนะครับแล้วหนึ่งสองสามสวยทีแรกหนึ่งสองสามพร้อมพร้อมหนึ่งสองสามได้นะหนึ่งสองสามมีหลายกล้องนะกล้องหลัง
สวัสดี สวัสดี มองกล้องพี่ มองกล้องพี่กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
กล้องพี่แล้วกล้องพี่แล้วครับหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ฟรีนเบคฟรีนเบคขอกล้องนี้หน่อยฟรีนเบคฟรีนเบค bye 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 ครับปรบมือครับปรบมือกล้องนี้ครับกล้องนี้ก่อนครับฟรีนเบคกล้องนี้ก่อนครับ
หมดทนและคนไทยสาดสาดน้ำสงกรานต์ไทยใจ ความร้อนเดือดทายไทยมหาบันเทิง
คุณฟรีนและคุณเบ็คกี้ด้วยนะคะโอกาสนี้ให้สองท่านได้สัมภาษณ์นะคะกับสื่อมวลชนค่ะ ขออนุญาตพักเสียงประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่งค่ะ
ตอนนี้ก็เลยหยุด
อะไรนะคะอ่ะฟรีนเบคค่ะสงกรานต์ปีนี้ที่ centralwald เป็นยังไงบ้างคนมารอกันเพียบ
ว้าว ตื่นเต้นมาก จะแบบว่าได้มาใส่ชุดไทยด้วยกันครั้งแรกเนาะเบกกี้ใช่ไหม
ใช่ก็เป็นปีแรกที่เราได้ใส่ชุดไทยด้วยกันเลย
ใช่ครั้งแรก คู่กัน
ก็อืมดีเนาะประสบการณ์ดีค่ะ
คนเยอะมากค่ะ แล้วก็ happy happy สงกรานต์นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ยังไงคะกับชุดนี้ชมชมกันเองหน่อยว่าใส่แล้วสวยยังไงกันบ้าง
สวยไหม
สวยมาก
จริงๆก็สวยมาก
อ่า สวยมาก
ใส่นานไหมคะ
อะไรนะคะ
ใส่ใส่นานไหมคะชุดนี้
โอ้โอ้โห
โอ้
แต่งแต่งตัวตั้งแต่ตีสี่เลยค่ะ
ตีสี่ทำอะไรคะ
ตีสี่หลับอยู่ <laughs> เราเล่นเอาใส่ประมาณ แต่ว่าเราใช้เวลาแต่งตัวเยอะพอสมควร่แบบตั้งแต่สิบโมงอะ
ใช ใช่ค่ะ บ่าย
แต่งแบบ
เออมีแต่งหน้าทำผม
แต่งหน้าทำผมชุดมันเป็นชุดที่ต้องเย็บสดอะค่ะใช่ก็จะ
ใช่ detail เยอะ
detail เยอะมากค่ะ
มาก
ชอบชุดไทยกันไหมคะ
ๆชอบนะสวยมากเลย
ชอบนะใช่ นานๆจะได้แบบมีโอกาสได้ใส่
จริงค่ะ
เต็มยศตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยอะ
ใช่ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นทุกปีจริง ๆ ค่ะ
แล้วเรื่องปกติสงกรานต์เราสองคน
ค่ะ
ปกติพวกเราเป็นสายพักผ่อนเนาะ
พักผ่อนเพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นช่วงเดียว
ช่วงเดียวที่จะได้หยุด
ที่พวกเรามีค่ะเพราะหลังจากนั้นก็คือ
ใช่ ทำงาน
ทำงานทุกวันก็ก็เป็นการพักผ่อน recharge กันแบบรู้สึกว่ามันหลังจากนั้นมันก็จะ
อืม อืม
work hard แล้วอะโน
อืม ใช่
แสดงว่าหลังจากวันนี้ไปวันพรุ่งนี้ก็คือพักผ่อนแล้ว
พักผ่อนใช่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นสายออกไปลุยอะไรเท่าไหร่ใช่
แต่เมื่อกี้เปียกไปแล้วเรียบร้อยข้าง
เฮ้ยแต่แต่
อุ้ยแต่
นอก
แต่สนุกอะ
แต่เมื่อกี้อยากอยากเล่นด้วย
เพราะว่ามันมันร้อนใช่ไหมคะ
พอพอมันร้อนมันร้อนแล้วพอมันมีน้ำเข้ามามันก็อุ๊เหมือนจะอยากเล่น
จริงค่ะ
ตกใจไหมอยู่ดีโดนน้ำเข้ามา
ไม่ตกใจไม่ตกใจมันเป็นแบบว่าเห็นทุกคนถือปืนอะไรกันอยู่แล้ว แต่ว่า ก็อยากเล่นด้วย อยากมีปืนเหมือนกันนะตอนนั้นก็อยากยิงกลับเหมือนกันแต่เราไม่มีค่ะ
แต่เราไม่มี
ไม่เป็นไร
แจกรอยยิ้มแทน
ใช
คร่ ับ
อาเชิญชวนให้มาเล่นสงกรานต์ที่นี่กันหน่อยค่ะ
ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ถ้าไม่รู้จะไปที่ไหนก็แวะมาที่ centralwalld ได้ค่ะ มีครบเลยข่องกินของช็อปด้วย
ใช
แล้วก็ข้างข้างข้างหน้าคนเยอะเลย น่าจะมีเพื่อนๆ enjoy กันได้แบบเยอะเลย
มามาเล่นน้ำกันได้หรือว่าแวะมากินข้าวหรือว่า
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งแบบ joy ๆได้เลยค่ะ
ใช่
ก็มากันเยอะๆนะคะ
ขอย้อนช่วงนี้เราสองคนไปมีที่ไทยครั้งแรก
ค่ะ
มาความประทับใจค่ะ
แฟนมีต
แฟนมีตความประทับใจค่ะ
อ๋อ
สนุกเนาะ
สนุกค่ะ
เป็นเป็นอีกหนึ่งแฟนมีตที่ฟินคิดว่าแฟนคลับน่าจะแบบว่าใจฟูเพราะมันน่ารักจริง
ใช่มันมันมีแต่คำว่าน่ารักไปหมดเลยทุกโชว์ชุดทุกอย่างเลยรู้สึกว่าน่ารักมากๆค่ะ
ๆอืม
คือแฟนคลับที่แบบว่ามากอยู่แล้วก็ยังมากขึ้นไปเรื่อยๆในในในทุกปีอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกของเราที่แบบแฟนคลับเขายังรัก support เราอย่างนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจเนาะ
ใจเนาะดีใจค่ะ ก็เราดีใจอะที่แบบว่าเติบโตด้วยกัน แล้วก็ยินดียินดีรู้จักทุกๆคน แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเหมือนกันค่ะ
ใช่ก็ก็ดีใจที่ที่ที่ได้รู้จักทุกคนได้ถูกค้นพบจากใครหลาย ๆ คนก็อยากขอบคุณค่ะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยก็ขอบคุณมากๆหวังว่าจะมีความสุขไปด้วยกันเก็บความทรงจำไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ
แล้วส่วนตัวฟรีนเบครู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นยังไงบ้าง
โอ้เอาจริงๆฟินรู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นทุกวัน เพราะว่าแต่ละวันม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 ีเรื่องราวแบบว่าเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เยอะค่ะ เวลาที่เราจะต้องทำงานมันก็ต้องเติบโตเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอยู่แล้วมันมันเติบโตทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันมันรู้สึกว่าเจอ challenge ใหม่ที่ไม่เหมือนกันสักวันเลยก็เลย
อืม ใช่
ก็ต้องเรียนรู้แล้วก็เติบโตในทุกๆวันจริงๆค่ะ
อืม
ในการทำงานอยากท้าทายอะไรบ้างคะ
รู้สึกว่าท้าทายทุกงานเนาะ
ทุกอย่างค่ะ
<laughs> แบบว่า ทั้งซีรีส์ทั้งการถ่ายแบบหรือว่าทุกๆอย่างมันคือแบบมันเหมือนเราเราต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่ทุกๆวันจริงๆอะค่ะว่าแบบอ๋อวันนี้เป็นงานประเภทนี้ประเภทนี้ทำอะไรบ้าง
อืม
อย่างวันนี้ที่ต้องใส่ชุดไทยก็ต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องทำยังไงเดินยังไงอะไรประมาณนี้มันก็เรียนรู้ใหม่ทุกวัน
ถือถืออาวุธยังไงอะไรเงี้ยมันจะมีมันจะมีสิ่งใหม่ๆ
อ่าใช่
เพื่อเรียนรู้ทุกวันจริง
เหมือนคู่เราค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการบุกเบิกกระแสซีรีส์ยูริหญิงหญิงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าทุกวันนี้มันมาไกลมากๆเลย
อู้ดีใจนะดีใจ
ดีใจดีใจเราเราก็
ดีใจ
support แล้วก็ดู
ใช
ทุกคนเหมือน่กัน แล้วก็ทุกคู่ก็น่ารักเหมือนกันเลยค่ะ
น่ารักค่ะ ใช่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ปกติ
อืม
มากๆ ใช่แล้วรู้สึกว่าพอได้เห็นเพื่อนๆ หรือพี่ๆในวงการแบบว่ามีซีรีส์เยอะขึ้นเนี่ยก็รู้สึกอย่านี่แหละ
ใช่ดีใจดีใจ
ดีดีดีใจค่ะ support เสมอนะคะทุกคน
รู้สึกว่ามันหลากหลายขึ้นด้วยไหมคะในเรื่องบทเนื้อเรื่องอะไรต่าง
โอ้
หลากหลายนะหลากหลาย
หลากหลายขึ้นนะรู้สึกว่ามีมีให้เสพเยอะขึ้นเนาะ
ใช่แบบเอ่อที่เป็นนิยายที่เอามาทำเป็นซีรีส์ก็ก็เยอะขึ้นนะคะก็น่าสนใจหลายเรื่องเหมือนกันค่ะ
ใช่ อืม
ๆ อืมอะอย่างของคู่เราปีนี้มีกี่เรื่องแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ปีนี้มีสองเรื่องค่ะใช่มีเครเนียมปริศนาซากมรณะกับ
เรื่องค่ะ
Four Element
For Element ใช่ก็เป็นโปรเจกต์ที่ไม่เหมือนกัน character ไม่เหมือนกันความท้าทายก็น่าจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ก็เรียกเรียกได้ว่าแฟนๆ น่าจะอยากเห็นแล้วก็ทุกคนสนใจแหละ เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากทั้งทั้งสองเรื่องเลยก็คือมี Four Element ก็จะมีพี่ๆคู่อื่นมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
มันก็มัน่ก็น่าดูมากๆสำหรับคนคู่อื่นๆด้วยเนาะ
ใช่ก็เดี๋ยวจะมีวันเปิดตัวเปิดตัวใหญ่ใหญ่เลยของ For Element
เปิดตัวใหญ่ใช่ ก็ฝากฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ปล่อยออกมาทั้งสี่คู่แล้วเนี้ย
ค่ะ
ขั้นตอนไหนยังไงแล้วคะ
ก็น่าจะได้ได้เห็นช็อตที่อุ้ยพูดได้ไหมเนี่ย
<laughs>
นิดนึง โอ้โอ้เกือบพูดออกมาแล้วด้วยโอ้ตายแล้วเกือบโป๊ะเลย คือ เออตายละช็อตมันเป็นช็อตที่ยิ่งใหญ่หนูว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับแปดคนสี่คู่ค่ะก็ที่ที่ที่คิดว่าน่าจะได้เห็น
อ๋อ โอเคพูดแล้วนึกออกเมื่อกี้แบบอะไรนะ
ใช่เออเกือบพูดเกือบเกือบพูดมาแล้วด้วย
อ่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ค่ะแล้วก็ทุกคนก็เต็มที่มากๆแล้วก็
ใช่
สวยมากๆทุกคนแน่นอน
สวยมากทุกคนสวยมากค่ะ น่าดูมากๆ แบบอลังการเลยแบบฉากแบบ น่าจะสมการรอคอย
<laughs>
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ปล่อยไปมันเป็น teaser ของแต่ละ
เล็กๆน้อยๆใช่ค่ะ
แต่ละคู่ใช่ไหม
มี teaser รวมแปดคนแหละ
ไอ้
อะไรนะ
คุณพี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
จะมี teaser รวมไหมแปดคนแปดทั้งสี่คู่อะไรเงี้ย
อ๋อ
แม่ช่วยหน่อยจ้ะ
อะไรอะติดปะ
มันใส่ยังไงอะคะ
ดึงออกเลย โอเค
อ้าว
ขอบคุณจ้า
ไปแล้วหนึ่ง
อะนอกจากเมื่อกี้มีพูดถึง fan meet ที่ไทยจบไปแล้วล่าสุดประกาศ fan meet คู่ที่ต่างประเทศด้วย
ครับ
ก็เดี๋ยวน่าจะมี
ใช
หลาย ๆ ประเทศเลยค่ะ
่ อาจจะมีทั้งที่เคยไปแล้วก็ไม่เคยไปค่ะก็ต้องรอติดตามนะคะว่าแบบจะได้ไปไหน
อืม อืม
ล่าสุดเห็นประกาศของเวียดนามมา
ครับผม
ครับ
เตรียมพร้อมยังไงคะกับรอบนี้ สองละ
ก็ก็เตรียมพร้อมประมาณหนึ่งเตรียมพร้อมร่างกายประมาณหนึ่งคิด่ว่าแฟนๆน่าจะได้เห็นความน่ารักสดใส
ใช ความสดใสที่เวียดนาม
ที่ หลาย ๆ ประเทศเกิดขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่ามีทัวร์อีกไปปลายปีเลยไหมคะทัวร์ต่างประเทศเรื่อย
ทัวร์ต่างประเทศ
น่าจะมีเรื่อย
เหมือนจะเหมือนจะเรื่อยๆคิวคิวก็ book book ไว้ป่
ๆ ใช
ระมาณหนึ่ง
แต่ก็จะเป็น
คิวคิว คิวมีจ้ะจ้างได้เลยจ้ะ
อ้าว
ใช่จ้ะ
จริงๆจริงๆใน fan meet เราเราก็มีโชว์โชว์ร้องโชว์เต้นค่อนข้างเยอะเนาะจะมีแบบแผนทำเพลงอะไรกันจริงจังเลยไหมคะ
ค่ะ เอ่อ
มันพูดได้ไหมเนี่ยพี่จี้
แสดงว่ามีแน่เลย
ๆเออมันมีนะมันพูดไม่ได้
มันพูดไม่ได้ก็ให้แฟนๆรอติดตามละกัน
เอาเป็นว่ามีในทุก part ให้ทุกคนดูทั้ง music ซีรีส์แฟชั่น หรือ whatever ใช่ค่ะมีให้มีให้ทุก
อ่าใช่
part
เราทำทุกอย่างเลยเราเป็นทุกอย่างเลยค่ะ
มีเวลาเนาะ
มีค่ะแม่
มีเวลานอนไหมคะ
มีค่ะ
มีอยู่ค่ะ
สงกรานต์นี้ไปนอนไปพักผ่อน
ไปนอนค่ะ
ใช่
โอเคค่ะ
อ่าอวยพรสงกรานต์ปีใหม่กับแฟนๆหน่อย
อ่าก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วกันค่ะปิดสงกรานต์ก็ระมัดระวังเล่นน้ำกันอย่าง enjoy แล้วก็ปลอดภัยในทุกๆการเดินทางนะคะ แล้วก็ happy สงกรานต์ day happy happy ทุกๆวันเลยนะคะ
ก็ take care กันนะคะ แล้วก็ have a happy สงกรานต์นะคะ พักผ่อนเยอะๆ แล้วก็ have fun ค่ะ enjoy
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยๆแบบเกิดแบบนางงามนางสงกรานต์
ตัวเล็กจังเลย
อย่างนี้
อ่ะ
รองเท้าแก้ว
รองเท้าแกพอแล้วพอแล้วเมื่อย
ตรงนี้หน่อยนะ ตรงนี้หน่อย โอเคครับร้อยครับ
เก้าหนึ่งมันมี